เรามาแกะดูกัน สั่งซื้อแบตเตอรี่แมงกะไซมอเตอร์ไซค์มาจากแอปสีส้ม ดูมันตรงปกไหม ราคาหลักร้อย ร้อย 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 256 บาท จะไปใส่รถมอเตอร์ไซค์ สั่งเมื่อวาน วันนี้มาถึงแล้ว เร็วเหมือนกัน รวดเร็วทันใจ ได้แล้ว นี่ แบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ ก้อนเล็กๆ เองนะ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ แกะดูซิ ของใหม่ นี่ ของใหม่ ของใหม่ ก้อนเล็กๆ ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อลีโอ แบตเตอรี่ยี่ห้อลีโอ เดี๋ยวจะเอาไปใส่รถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านต่างจังหวัด